โอ้ย <laughs> แม่นบ่จ้าตกฮ้านบ่ หมุนหมุนหมุนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อิหยังก่อนนี่ จิสวัสดีค่ะหมุนหมุนหมุนจ้าหมุนหมุนหมุน แต่อยากหัว <laughs> ตกฮ้านจ้าตกฮ้าน ตกฮ้านขึ้นใหม่เนาะจ้าเนาะขึ้นใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า หนุ่มภูพานสวัสดีจ้า สวัสดีครับ หนุ่มภูพานเนาะจ้ะเนาะหัวใจพลังบวกมาสองดวง ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ตกห่านจ้ะตกห่านได้ขึ้นใหม่ แต่อยากหัว ขอบคุณค่ะ ยังบ่นอนบ่ว่าซั่นล่ะว่ายังจ้า ยังบ่นอนจ้า ยังบ่ทันได้นอนจ้า หนุ่มภูพานเนาะจ้ะเนาะหนุ่มภูพาน Channel เมื่อกี้ตกห่านจ้ะก็เลยลองลองใหม่เนาะ ก็สี่สิบสาม เดี๋ยวขออนุญาตเด้อจ้า ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อจ้า ขออนุญาตปิดก่อนเด้อจ้า